โอเคได้คนคือวันนี้ผมทำการมารีวิวมวลอสูรโลหิตของอาคาสะทุกคนก็ตอนนี้เนี่ยคืออาคาสะเนี่ยได้ทำการ remake skill ใหม่ทุกคนผมบอกนะว่า skill ใหม่เนี่ยถือว่าโคตรชอบนะจะเป็นยังไงก็ไปรับชมกันดีกว่าคนมาค่าความชำนาญของอาคาสะของครบแล้วครับทุกคนแล้วก็มาดูครับทุกคนก่อนที่เราจะทำการมาดู skill ของอาคาสะเนี่ยผมขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกันกดไลค์กดติดตามให้ช่อง JetZeroOMG ด้วยนะครับผมเพราะว่าการกดไลค์กดติดตามเนี่ยถือว่าเป็นกำลังใจให้ผมได้ดีมากเลยครับทุกคนโอเคฮะเราทำการเริ่มจากท่าโจมตีธรรมดาก่อนนะมาโจมตีธรรมดาเนี่ยก็ต่อยไปทุกคนต่อยมาอากาศไปนะโอเคทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ยโดนตีโอ้โหแรงมากอะไรวะเนี่ยคือเมื่อกี้ผมไม่ได้ตอบโต้เฉยแหละงั้นมันตายไปแล้ว ก็ skill โจมตีธรรมดาเนี่ยก็ต่อยมาไปฮะทุกคนต่อยมาอากาศไปนะนี่ไงทุกคนรัวมาใส่โอ้โห แรงอยู่นะทุกคนแรงมากไม่กี่ทีมอนก็ตายทุกคนมาต่อไปเลย1 2 3 4รัวมัด ต่อยโอเคฮะทุกคนเฮ้ยท่านี้แรงดีว่ะทุกคนแรงมากนะท่าโจมตีธรรมดาประมาณนี้ฮะทุกคนระยะโจมตีไกลอยู่นะ1 2 3ต่อยรัวทุกคนนี่ระยะไกลใช้ได้นะถือว่าใช้ได้โอเคมาและค่าสถิติปีศาจผมเนี่ยคือ 2,319 นะทุกคนก็ไม่เยอะมากนะคนแต่ก็แรงอยู่นะและทุกคนดูที่เท้านะจะมีท่าขยายวงจรเวทเล็กน้อยทุกคนในการต่อสู้ซึ่งท่าขยายวงจรเวทเนี่ยจะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีนะทุกคนเรามาดูท่าแรกดีกว่านะมาท่าแรกเนี่ยชื่อว่าทำลายนูนะ
Nope.
เป็นการเตะไปทุกคนแต่เตะไม่โดนนะเมื่อกี้โอเคเอาใหม่นะในใกล้หน่อยฮะทุกคนทำลายนูเตะไปทุกคน ถ้าเป็นการเตะก็ทืบซ้ำนะชื่อท่าเนี่ยมันชื่อว่าอะไรเนี่ยท่าสังหารมาทามอนะหรอไม่แน่ใจทุกคนทำลายนู เตะหนึ่งที โอเคถูกกระทืบนะโอเคประมาณนี้ฮะทุกคนก็เหมือนเตะไปแล้วก็กระทืบซ้ำนะท่าที่สองเนี่ยชื่อว่าทำลายเท้านะ โอ้เป็นการกระทืบพื้นสายทุกคนว้าวแล้วใช้ต่อเนื่องได้ด้วยทำลายเท้าโอ้โหเร็วมาก โอ้โหโคตรโกงดูดิทุกคนมันใช้ได้ต่อเนื่องเลยอ่ะ โหมันโกงจัด หนึ่งมันกระทืบได้ต่อเนื่องอ่ะทุกคนกระทืบต่อเนื่องได้4ทีนะมันจะมีแต้มขึ้นอยู่ฮะทุกคนกระทืบ1ที ทืบ2ทีโอเคใช้แต้มหมดละประมาณนี้ทุกคนโกงมากผมบอกตรงถ้ามีแต้มครบ4อันคือแบบรัวยับนะนัวใส่เลยอ่ะใส่1ที แรงมากนะผมชอบนะ skill นี้ผมไม่แน่ใจนะว่าในเรื่องเนี่ยคือมันเรียกว่าท่าอะไรนะเรามาดูท่าที่3ต่อนะทุกคนมาท่าที่3คือทำลายนะ เป็นการรวมหมัดไปฮะทุกคนโหรวมหมัดไปฮะทุกคนโอเครวมหมัดนานมากฮะ โหรีช้าคนท่านี้นะแต่อย่างน้อยก็คุ้มค่าทุกคนมันแรงอยู่นะเรามาดูท่าที่3ใหม่นะ ต่อรัวไปฮะทุกคนนี่หมัดชัวหมัดเป็นชุดไง ประมาณนี้ฮะทุกคนโอเคแรงมากนะแล้วเรามาดูท่าที่4ดีกว่านะมาการอาเขตขยายวงจรเวทท่าสหารเข็มทิศ นี่โคตรเท่ทุกคน แล้วพื้นมีอะไรเนี่ยโหสีฟ้าเหรอมาทุกท่าเนี่ยจะเปลี่ยนไปหมดเลยฮะทุกคนท่าต่อยเนี่ยเปลี่ยนไปนะทุกคนเป็นสีแดงนะโห แรงแรงกว่าเดิมอ่ะทุกคนแรงกว่าเดิมอ่ะและโจมตีไปดูดเลือดไปทุกคนโหโกงมากโกงกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยฮะทุกคนต่อยไม่กี่ทีก็ตายละใช้ท่าแรกเลยแล้วกันนะทำลายนุ ว้าวเป็นการเตะไปเตะมาแล้วคนก็ระเบิดนะแล้วรีเร็วด้วยรี skill เร็วมากทำลายนุไป เตะไปทุกคนนี่ โอ้โห โอ้โหโคตรเท่เท่จ๋าทุกคนเท่มากคุ้มค่าแล้วเดี๋ยวผมทำการกินพลังของอาคาสะไปท่าที่สองเนี่ยทำลายเท้านะมา โหกระทืบแรงกว่าเดิมแล้วทุกคนสีแดงด้วยนะ นี่กระทืบแรงกว่าเดิม ซ้ำต่อเนื่องฮะตายเลย เอฟเฟกต์อลังการมากทุกคนอาคาสะนะ ว้าวว้าวเท่มากทุกคนผมถูกใจมากเลยนะถูกใจจ๋าทุกคนมาท่าที่สามคือทำลายทุกคน โอ้โห ดาวตกเลยด้วยว่ะอุ้ยโคตรเท่ในเรื่องมีท่านี้ด้วยเหรอไม่แน่ใจทุกคนเท่มากนะมาท่า F คืออะไรเนี่ยอ๋อเป็นการก้าวพริบตาทุกคนโอเคฮะเร็วเหมือนเดิมนะโกงมากนะคนฟาร์มดีมากนะคนอาคาสะนะไอ้ skill ก่อนเนี่ยคือไม่ควรสุ่มนะทุกคนไม่ควรสุ่มมาใช้นะอาคาสะเนี่ย ไอ้ skill ก่อนรีเมคเนี่ยคือแบบแย่มากทุกคน แต่พอ remake skill ใหม่เนี่ยคือถือว่าโกงมากผมชอบท่ากระทืบเท้าสุดละ ทำลายเท้านี่โคตรแรงโอเคมาคืนล่างก่อน วิ่งคืนล่างละถ้า F ในการไม่ขยันของจอเวทก็เหมือนเดิมครับทุกคน วิ่งเหมือนเดิมนะโอเคทุกคนเป็นไงบ้างทุกคนผมบอกเลยนะว่าโคตรโกงนะทุกคนตอนนี้นะถึงแม้ว่าจะไม่เก่งเท่าพลังของปาจันทาเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้ทุกคนอาคาสะนะความเก่งของมอสูรโลหิตของอาคาสะเนี่ยผมให้10 เต็ม 10ครับทุกคนไม่มีหักนะเก่งมากรีเมคมาถือว่าสุดยอดทุกคนเหมือนปลาหมออ่ะปลาหมอรีเมคมาก็ถือว่าโหดมากทุกคนเงานี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนทุกคนข้างหน้าผมอาจจะเอาไป PVP ก็ได้นะเดี๋ยวเราดูแล้วกันฮะ มาปืนกลยังยืด